สวัสดีครับนักเรียนในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 นะครับ ในวิชาเรียนคอมพิวเตอร์นะครับเรายังอยู่ในหัวข้อ ลิขสิทธิ์อยู่นะครับต่อจากเมื่อเทอมที่แล้วนะครับโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะ ตีเป็นคลิปวิดีโอในสัปดาห์ที่ 22 นะครับต่อเนื่องจากลิขสิทธิ์ครั้งที่แล้ว เรื่องงานผลงานลิขสิทธิ์ครั้งที่แล้วเนี่ยเราจะพูดถึงว่า ความหมายของลิขสิทธิ์ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่อง ประเภทงานประเภทไหนบ้างที่ว่า อยู่ใน ขอบเขตของความคุ้มครองในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูด ต่อเนื่องกันนะครับว่าผลงานใดบ้างนะครับที่ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับผมแล้วเรามาดูประเภทงานชิ้นแรกนะครับที่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าไม่ได้อยู่ในความคุ้มครองของคำว่าลิขสิทธิ์นะครับ อย่างประเภทแรกก็คือข่าวนะครับ ประเภทข่าวสาร ข่าวประจำวันและข้อเท็จจริงที่มีลักษณะที่เป็นเพียงข่าวสารนะครับ อย่างในหน้าจอเนี่ยที่มาสเตอร์ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่า รูปภาพใช่ไหมครับเป็นรูปภาพ แล้วก็มีข้อความนะฮะแต่ว่า มันก็ยังมีข้อแม้อยู่นะครับว่าไอ้เรื่องของคำว่าที่ไม่เป็นลิขสิทธิ์ข่าวสารน่ะมันเป็นยังไง แล้วก็เรา มาฟังกันก่อนนะครับ การนำเสนอข้อเท็จจริงเนี่ยหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่านะแต่นะอย่างที่มาสเตอร์บอกนะแต่เนาะ แต่จะอยู่ในเรื่องของการนำมาถ่ายทอดนั่นเองนะครับ เช่นไม่ ในเมื่อเราถ่ายทอดเรื่องความเป็นจริงในเรื่องของข่าวสารแล้วแต่เราก็ไม่สมควรนะครับที่จะเอาก๊อปรูปนะครับรูปภาพนั่นเองนะครับ หรือว่านำคลิปวิดีโอข่าวเนี่ยบางช่วงของผู้อื่นเนี่ยที่เขาได้นำมาถ่ายทอดเพื่อ เป็นผลงานของเขาแล้วเนี่ยแล้วเราเอาของเขามาหรือว่าตัดมาจำเพาะใน ช่วงใดช่วงหนึ่งของเขาเนี่ยนะครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเอง นะฮะอันเนี้ยเขาเรียกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็หากต้องการนำมาใช้เพื่อประกอบข้อมูลเนี่ยควรที่จะทำไมเอาภาพมาได้แล้วก็เอาข้อมูลมาได้นะครับ แต่ว่าเราก็ควรให้เครดิตเขาถ้าเราขึ้นภาพของเขาแล้วก็ภาพนี้มาจาก สำนักพิมพ์ไหนเอามาจาก ข่าว จากแหล่งข่าวใดนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็เป็นพวกคลิปวิดีโอ แล้วก็บอกว่าคลิปวิดีโอนี้มาจาก แหล่งไหนเอามาจาก สถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องใดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ต้องให้เครดิตด้วยเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวก ข่าวสารพวกนี้นะครับเขาก็ไม่ค่อยได้ห่วงกันตั้งแต่เพราะว่าการฟ้องร้องไม่ค่อยเกิดขึ้น อย่างที่กรณีการยกภาพหรือว่าข่าวข้อมูลเนี่ยเอามาอ้างอิงนะครับ มันก็ถือว่า เป็นข้อมูลที่ ถูกกลั่นกรองมาในขั้นตอนหนึ่งจากสำนักพิมพ์หรือว่าแหล่งข่าวอื่นๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรานำมาเอาข้อความของเขาเนี่ย นำมานำเสนอหรือไม่ก็เราหยิบยกรูปภาพของเขามาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เนาะให้อย่างเขาเรียกว่าเป็นมารยาทนะครับเราก็ต้องสมควรที่จะให้เครดิตของเจ้าของภาพจากสำนักพิมพ์อย่างในหนังสือพิมพ์เนี่ยเราภาพ เหตุการณ์ที่น่าสนใจที่เขาลงจากหน้าหนังสือพิมพ์แล้วเราก็เอาภาพของเขาเนี่ยมาประกอบในคลิปของตัวเราเองมันก็ ถามว่าเขาจะมาฟ้องร้องไหมก็มีสิทธิ์นะครับเพราะว่ามันเป็นภาพของอะไรลิขสิทธิ์ของสำนักพิมพ์เขาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยฟ้องร้องกันหรอกเพราะว่ามันมากมายมันหลายเรื่องนะครับมันเสียเวลาเขานั่นเองแต่ว่าเราก็ควรนะตามมารยาทก็ควรที่จะให้เครดิตของ ผู้ที่ หรือว่าสำนักพิมพ์นะครับที่เรานำภาพต้นฉบับหรือว่าคลิปวิดีโอต้นทางมานะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมารยาทเนาะทางโซเชียลถ้าเขาเกิดฟ้องร้องขึ้นมาเราก็ผิดเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้พวกข่าวสารเนี่ยมันเป็นไอ้ข่าวเท็จจริงเราสามารถนำมาแชร์นำมา วิเคราะห์ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมีกระบวนการร่วมที่เช่นไม่ใช่ภาพของเราเนี่ยแล้วเราเอาภาพของเขามาหรือว่าคลิปวิดีโอที่มันเป็นรายการรายการหนึ่งมามาสเตอร์ก็บอกแล้วว่าลิขสิทธิ์ไอ้ถ้าเป็นสถานีวิทยุหรือว่าการจัดรายการเนี่ยนะครับมันเป็นลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับในตัวถ้าเราเอาของเขามาเนี่ยมันถือว่าผิดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อความที่เราพูดหรือว่านำเสนอเอามานำวิเคราะห์เนี่ยมันได้นะครับเพราะว่าเป็นข่าวเนื้อเดียวกันมันสามารถวิเคราะห์กันได้เพราะมันเป็นข้อเท็จจริงแต่ว่าถ้าเกิดมีการร่วมของรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องให้เครดิตของที่มาของแหล่งข่าวด้วยนั่นเองนะครับเพราะเราหยิบยกเข้ามาประกอบเราไม่ได้ถ่ายเองเนาะถ้าเราถ่ายเองเราไปอัดวิดีโอจากสถานที่จริงมาเองนั่นแหละก็คือสิทธิ์ลิขสิทธิ์ของตัวเรานะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เอามาเนี่ยนะหรือว่าเราไม่ได้ไปถ่ายทอดมาเราไม่ได้ไป รอตัดต่อของคนอื่นเข้ามาเนี่ยมันก็ ซุ่มเสี่ยงอยู่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ ต่อไป2นะครับ รัฐธรรมนูญและกฎหมาย เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาเข้าใจคำว่ารัฐธรรมนูญก่อนนะครับว่าคืออะไรนะฮะ ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายกลุ่มหนึ่งที่ว่าด้วยการจัดองค์กรและ การจัดองค์กรของรัฐบาลนะครับแล้วก็การใช้อำนาจของรัฐนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญและกฎหมายเนี่ยครับเกิดขึ้นจากตัวแทนของประชาชนเนาะที่เราเลือกเข้าไปบริหารบ้านเมืองนะครับและตัวแทนเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสสสวหรืออะไรก็ตามแต่คณะนายกรัฐมนตรีนะครับที่เขา ที่เราเนี่ยได้ส่งตัวแทนไปนะครับไปอยู่ในรัฐสภาเพื่อแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองเรานะครับเขาก็จะร่วมประชุมกันแล้วก็ร่วมสร้าง กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยขึ้นมานะครับเพื่อจัดระเบียบในการใช้อำนาจของ องค์กรรัฐนะครับแล้วก็ระเบียบการ การอยู่ร่วมกันของประชาชนของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ประชาชนอย่างเราเนี่ยครับจึงเขาเรียกว่าต้องสมควร รู้นะครับ แล้วก็ศึกษา แล้วก็ไอ้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มันก็ต้องเปิดเผยได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องรู้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึง กฎหมายรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับที่ สร้างขึ้นหรือว่าตั้งขึ้นมาเนี่ยครับสามารถนำหรือว่าหยิบยกตัวอย่างนะครับนำไปเผยแพร่ตามสื่อสาธารณะได้นะครับ อย่างที่ ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูบทความไหนแล้วก็ พรบพระราชบัญญัติหรือว่ากฎหมายในมาตราไหนที่มัน เหมาะสมหรือว่ามันสมควรหรือว่ามัน น่านำไปเผยแพร่ หรือว่าน่านำมาวิเคราะห์วิจารณ์หรือว่านำมาทำเป็น เผยแพร่ในคลิปวิดีโอของตัวเราเองก็สามารถหยิบยกมาได้นะครับ ไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์แต่อย่างใด แต่ว่าต้องตีแล้ววิเคราะห์ให้มันถูกต้องนะครับ ไม่เป็นข้อมูลอันเท็จ อันนี้ก็จะสามารถวิเคราะห์แล้วก็ นำมา สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นผลประโยชน์ต่อตัวเราเองได้นะครับแต่ต้องเป็นแบบว่าในเชิงรูปแบบของสาธารณะแล้วก็วิเคราะห์ให้ถูกต้องเนาะเพราะว่าไอ้ประมวลกฎหมายพวกนี้นะครับก่อนที่จะมาการกรองเนี่ยมันก็ต้องผ่านอะไรผ่าน กระบวนการการคิดจากหลากหลาย ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ที่เราเลือกเป็นตัวแทนไปก็ อะไรที่ไม่ถูกต้องเราก็ค่อยๆมาวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ เผยแพร่ผลงานเราไปนั่นเองนะครับ ต่อไป อย่างที่3นะครับเขาเรียกว่า ผลงานที่ไม่เป็นลิขสิทธิ์หัวข้อที่3ก็คือระเบียบข้อบังคับนะครับ ประกาศคำสั่ง คำชี้แจง และหนังสือโต้ตอบของกระทรวงทบวงกรมหรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐหรือท้องถิ่น เพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในข้อ3เนี่ยนะฮะ ในเรื่องของระเบียบข้อบังคับประกาศเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ องค์กร นะครับ องค์กรหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนเนี่ยหรือว่าองค์กรต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันนะฮะเพื่อออกมาเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อความเป็นระเบียบหรือว่า ทำให้องค์กรเราเนี่ยมันขับเคลื่อนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกประกาศพวกนี้นะครับ หรือว่าคำสั่งเนี่ยนะครับ หากเห็นว่าดีสมควรเราก็สามารถ หยิบยกนะฮะหยิบยกนำมา เขาเรียกว่าอะไรนำมาใช้หรือว่านำมา แก้ไขดัดแปลง ได้นะครับอาทิเช่น เราเห็นคำสั่งหรือว่าระเบียบที่ออกมาจากอันนี้มันยกตัวอย่างเนาะอย่างระเบียบของโรงเรียนข้างเคียงเขานะเขาตั้งกฎมาได้ดีมากเลยเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายเรื่องทรงผมนะครับ แล้วก็มันก็เป็นมันผู้บริหารเราหรือว่า คนที่มี ส่วนเกี่ยวข้องในการพิจารณา ในเรื่องของกฎระเบียบเนี่ยเขาพิจารณาแล้วมันน่าจะนำมาใช้กับโรงเรียนเรานะเขาก็สามารถหยิบยกกฎข้อระเบียบของโรงเรียนใกล้เคียงเนี่ยนำมาไม่ว่าจะเป็นยกลงมาทั้งหมดเลย หรือว่านำมาประยุกต์ให้เข้ากับโรงเรียนเรา เขาก็จะสามารถนำข้อเหล่านั้นนะครับนำข้อบังคับหรือว่าข้อระเบียบเหล่านั้นเนี่ยนำมาประยุกต์ใช้ กับโรงเรียนเราได้นะครับอย่างเสรีแล้วก็อย่างอิสระแล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำสั่งที่เป็นพวกข้อความพวกนี้นะครับที่เป็นคำสั่งแล้วก็เป็นข้อระเบียบข้อบังคับพวกนี้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นภูมิปัญญาที่ใครก็สามารถคิดค้นได้นะครับ ก็ มันไม่ถือว่า เราคิดมาแล้วเนี่ยก็เป็นลิขสิทธิ์ของโรงเรียนเราไม่ใช่นะครับโรงเรียนอื่นก็สามารถนำไปดัดแปลง หรือว่าหยิบยกข้อดีของที่อื่นๆ หรือว่าตามความเหมาะสมนำมาแก้ไขดัดแปลงใช้กับในองค์กรของเราได้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยพวกนี้ถือว่าไม่เป็น ข้อความที่ผิดลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ ขึ้นอยู่กับองค์กรใด ๆ นั้นนำไปใช้ไม่ผิดไม่ละเมิดนะครับผม ต่อไป ข้อ 4 นะครับ ผลงานที่ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ข้อ 4 ก็คือ พิพากษาหรือว่าคำสั่งวินิจฉัยนะครับ และรายงานของทางราชการ นี่นะครับ อย่าง เขาเรียกว่าอะไรคำพิพากษาคำสั่งและคำวินิจฉัยนะครับเขาเรียกว่าถือเป็น รายงานที่ผ่านการพิจารณาการวิเคราะห์ และประมวลจากผู้ที่มีความรู้นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรตัดสินชี้ขาดนะครับ โดยถือว่าเป็นข้อสิ้นสุดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมาเป็น คำสั่งคำพิพากษาและคำวินิจฉัยนะครับ มันก็ไม่ได้เกิดจากคำสั่งหรือว่าความอะไร มาจาก บุคคลคนเดียวหรือว่าความคิดเห็นส่วนตัวของ บางบุคคลที่มีอำนาจนะครับ อย่างในการพิพากษาเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีคณะลูกขุนใช่ไหมครับที่มี ผู้ที่ช่วย วิเคราะห์ ผู้ที่ช่วย แยกแยะแล้วก็ดูความผิดชอบชั่วดีนะครับ แล้วก็คุณธรรมจริยธรรมในเรื่องนี้นะครับ มาประมวลผลประกอบกัน แล้วก็ถือว่า ถ้าทุกคนเห็นด้วยร่วมด้วย แล้วก็เห็นด้วยพ้องไปในทิศทางเดียวกันก็จะ ออกคำวินิจฉัยออกมา แล้วว่าคำวินิจฉัยนั้นก็ถือเป็นข้อสิ้นสุดนะครับแล้วว่าไม่ใช่ว่าข้อสิ้นสุดนั้นก็เป็นข้อสิ้นสุดที่ ไม่โปร่งใสก็สามารถโปร่งใสแล้วก็สามารถนำมาเปิดเผยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากมันเป็นที่สิ้นสุดของในรูปแบบคดีที่ในรูปแบบของ การพิพากษาแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นคำสั่งที่ออกจากศาลนะครับ ก็จะสามารถตีพิมพ์เผยแพร่ ได้อย่างเป็นสาธารณะด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าการหยิบยกคำสั่งใดๆก็ตามแต่ที่เอามานะครับ มาเผยแพร่หรือว่านำมาวิเคราะห์เนี่ยถือว่าไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านการไต่ตอง ผ่านการคัดกรองคำพูด หรือว่าคำสั่งมาเป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นที่สิ้นสุดก็สามารถนำข้อความเหล่านั้นนะครับ มา วิเคราะห์นำมาเผยแพร่ได้นะครับ โดยที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ต่อไป ข้อสุดท้ายข้อ 5 นะครับ ผลงานที่ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ก็คือคำแปลหรือว่าการรวบรวมสิ่งต่างๆ ตามที่กระทรวงทบวงกรมหรือว่าหน่วยงานอื่นๆของรัฐบาลเนี่ยนะครับ หรือว่าองค์กรท้องถิ่นเนี่ยจะทำขึ้นที่ได้กล่าวมาในเรื่องของสิทธิบัตร นักเรียนยังจำเรื่องของสิทธิบัตรได้อยู่ไหมครับ เพราะนั้นแล้วสิทธิบัตรกับลิขสิทธิ์เนี่ยต่างกันนะครับ จะถือว่านำมา วิเคราะห์ร่วมกันหรือว่านำมา พูดถึงเรื่องการคุ้มครองร่วมกันเนี่ยไม่ได้ เพราะมันจะแยก ไม่งั้นเขาจะแยกหัวข้อกันทำไมนะครับ เพราะถ้ามีการคุ้มครองที่ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีข้อปลีกย่อย เพราะฉะนั้นเรามา ทำความ เข้าใจในเรื่องของสิทธิบัตรก่อนนะครับ แล้วก็ลิขสิทธิ์ก่อนว่ามันมีความหมายที่มันแตกต่างกันยังไงนะครับ บางคนลืมไปแล้วเนาะ หรือว่าถ้าใครอยากจะ ย้อนกลับไปดูเรื่องของสิทธิบัตรนะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าๆเนาะที่มาสเตอร์ได้ลงไปแล้วนะครับ จะได้มีคำอธิบายอย่างยาวและละเอียดด้วยนะครับ แต่นี้มาสเตอร์จะพูดถึงคร่าวๆก่อนเนาะเพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ บางคนงงลิขสิทธิ์กับสิทธิบัตรเนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วก็ทำไมสิทธิบัตรกับลิขสิทธิ์เนี่ยมันนำมาใช้ในเรื่องของ การพิจารณานะต่างกัน แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ อย่าง สิทธิบัตรเนี่ยนะครับ ความหมายเขาคือเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา เช่นสิ่งของเครื่องใช้นะครับ เพราะนั้นมันก็จะเป็นรูปธรรมเนาะเป็นชิ้นงานเป็นสิ่งของนะครับ แล้วก็เป็น ขั้นตอนกระบวนการนะครับ ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ชิ้นงานใหม่ๆขึ้นมานะครับนั่นก็เรียกว่านำไปจดสิทธิบัตรได้นะครับ ส่วนลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า เป็นสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์นั้นได้กระทำขึ้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือไอ้สิทธิบัตรเนี่ยนะครับจะเป็นการคุ้มครองประเภทชิ้นงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ แต่ลิขสิทธิ์เนี่ยจะไม่ได้พูดถึงชิ้นงานโดยชัดเจน แต่เราจะพูดถึง เรื่องของเครื่องหมายการค้า อย่างที่เช่นอะไร อย่างที่เช่น Adidas ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต Adidas ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วย อย่าง Adidas เนี่ยก็เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับที่ไม่ได้ทำแค่รองเท้า แต่เขาดังเรื่องรองเท้าใช่ไหมครับแต่ว่าเขาไม่ทำแค่รองเท้าอย่างเดียว เขาก็ทำเรื่องอะไรด้วย นาฬิกาด้วยใช่ไหมครับที่เป็นนาฬิกาวัด เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพการเต้นหัวใจนะครับ แล้วก็เครื่องออกกำลังกายต่างๆนะครับ หรือไม่ก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการกีฬา เสื้อผ้าก็เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นจะหลากหลายไม่ใช่แค่รองเท้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ สิ่งที่จะพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ได้ก็คือจะมีตราหรือว่าแบรนด์ยี่ห้อของ Adidas เนี่ยครับแปะเข้าไปบนผลงานนั้นๆ ก็ถือว่าผลงานนั้นๆเนี่ยหยิบยกลิขสิทธิ์ของ Adidas ไปใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นชิ้นงานที่ลอกเลียนแบบแล้วก็เอาตราสัญลักษณ์ของ Adidas ไปใช้โดยที่ Adidas ไม่ได้ยินยอมเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเกิดการฟ้องร้องขึ้นกันขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะแตกต่างกันในเรื่องของนี้นะครับ ก็จะแตกต่างกันพูดชัดๆอีกรอบนึงก็คือสิทธิบัตรก็คือจะพูดถึงเรื่อง นวัตกรรมของชิ้นงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ โดยใช้ความคิดใหม่ๆหรือว่าเป็นการพัฒนาที่ต่อยอดที่ดียิ่งขึ้นกว่าของเดิมนะครับ ส่วนลิขสิทธิ์ก็จะพูดถึง เครื่องหมายการค้านั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะไปแปะชิ้นงานไหนก็เป็น เรื่องของลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ เพราะนั้นจะแตกต่างกัน เพราะนั้นจะเอามารวมกันไม่ได้นะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของสิทธิบัตรก็จะ มาพูดถึงหรือว่ามาเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวโยงกับเรื่องของ ลิขสิทธิ์ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นแล้วก็ วันนี้ก็ประมาณ 5 ข้อนะครับที่พูดถึงเรื่องผลงานที่ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ วันนี้ก็จะประมาณแค่นี้ครับผมโอเคครับลูกก็ขอให้ศึกษานะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจให้ ถ่องแท้นะครับ หากมีข้อสงสัยยังไงเนี่ยก็สามารถติดต่อที่ Line Master นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ แล้วก็อยากจะ ขอความเข้าใจแล้วก็ความชัดเจนก็สามารถ สอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะในกลุ่มออนไลน์ของมัธยม 3 นะครับ หรือว่า ก็ถามในกลุ่มนั้นทีเดียวเลยก็ดี เพื่อนๆจะได้เห็นแล้วก็ทำความเข้าใจร่วมด้วยกันไปด้วย แต่ว่าถ้า ไม่กล้าหรือว่าต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ติดต่อทางไลน์ส่วนตัวได้ นะครับผมนักเรียนก็มีอยู่แล้วเนาะแล้วมาสเตอร์ก็จะ โพสต์ข้อความหรือไม่ก็ลงคลิปย้อนหลังให้ดูอยู่แล้วนะครับ ก็ ทราบดีอยู่แล้วว่าไลน์มาสเตอร์ไลน์ไหนนะครับ โอเคลูกก็ ขอจบการเรียนการสอนนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 ใน หัวข้อ เรื่องผลงานที่ ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ใน ชั่วโมงเรียนที่ สัปดาห์ที่ 22 นะครับ ของเทอม 2 ปีการศึกษา 2524 นะครับผมในวิชาคอมพิวเตอร์ครับผม สวัสดีครับนักเรียน